ชั่วขณะที่เห็นเนี่ยก็ต้องแสนสั้น เหมือนได้ยิน เหมือนได้กลิ่น เหมือนคิดนึก ธาตุรู้ซึ่งเป็นจิตเกิดขึ้น ต้องดับ แต่ก่อนดับ ก็มีขณะที่ยังไม่ดับ เพราะฉะนั้นจิตหนึ่งขณะนะคะ เกิดยังไม่ดับ เป็นอุปาทขณะเกิด ยังไม่ดับยังตั้งอยู่ทิติขณะ แต่ก็ต้องดับภังคขณะ อนุขณะของจิตหนึ่งขณะ ขณะเกิดไม่ใช่ขณะดับ ขณะที่ตั้งอยู่ไม่ใช่ทั้งขณะที่เกิดและขณะที่ดับ จึงต้องมีอนุขณะสาม จะเร็วแสนเร็วแค่ไหนคะ หนึ่งขณะ ยังมีอนุขณะสาม เหมือนกันหมดไม่ว่าจิตของใครที่ไหน จิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือของนกของงูของปูของปลาของคนทั้งหมด เพราะเห็นเป็นธรรมะ เห็นไม่ใช่ใคร เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกของอัตตามานานมาก ฟังเรื่องอนัตตาให้รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร